มาดูกันว่า IM Motor มีอะไรใหม่บ้างในงานเซี่ยงไฮ้มอเตอร์โชว์ครั้งนี้ไปดูกัน วันนี้ผมอยู่ที่บูธ IM นะ นี่เจอคันแรกนะครับ ไอ เอ็ม ซิก ที่น่ารักที่สุดนะแบลไหมด้านหลังผมนี้นะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือเจ้าตัว ไอ เอ็ม แอล หก นะ หรือในบ้านเราจะเรียกว่า ไอ เอ็ม ไฟว์ นะครับ ตัวนี้เป็นซีดานนะ หรือ D ซีดานนะ พอๆกับ Camry เลยนะครับ ซึ่งอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์อัลตราโซนิก สิบสอง จุด กล้องทั้งหมด แปด ตัวด้วยกันมี LiDAR อยู่ด้านบนนะครับ รุ่นนี้นะจะเหมือนเจ้าตัว ไอ เอ็ม ซิก เลยก็คือมีทั้งแบบ Rear Wheel Drive และ All Wheel Drive นะครับสองมอเตอร์นะ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะครับ สองจุดเจ็ดสี่ วินาที ตัวนี้เป็นแพลตฟอร์ม แปดร้อย โวลต์ วิ่งได้ไกลถึง หกร้อย โลต่อ หนึ่ง การชาร์จตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี แถมการชาร์จ สามร้อยเก้าสิบหก กิโลวัตต์ ดี ซี Fast Charge ถือว่าเจ๋งมาก ๆ ต้องมารอดูกันว่าเขาจะมาทำตลาดต่อจากตัว ไอ เอ็ม ซิก เมื่อไหร่นะครับ แต่ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ดีไซน์ลงตัวดูสปอร์ตและแรงกับ iMotor ไอ เอ็ม ไฟว์ คันนี้ สิ่งที่เป็นหัวใจหลักๆของเจ้าตัว IM Motor นะครับก็คือขุมพลังแพลตฟอร์มนะ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ สอง ตัวนะครับ ด้านหน้าจะเห็นว่าเป็นระบบช่วงล่าง Double Wishbone นะพร้อมกับมอเตอร์ขับด้านหน้านะครับ ส่วนนี้คือด้านหลังของเจ้าตัว IM Motor นะครับเป็นมอเตอร์ขับหลังนะจะเห็นว่าช่วงล่างนะครับเป็นแบบ multi-link นะนี่พร้อมกับโช้คถุงลมนะถ้าเป็นตัวรุ่น Performance นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นจะเป็นโช้คปกตินะส่วนภายในห้องโดยสารนะครับก็มีความฉลาดนะครับโดยการใช้ โอ เอส บวกกับ เอ ไอ เป็น เอ ไอ โอ เอส แบบนี้นะครับเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone Apple Watch iPad ได้หมดเลยนะ มีหัวเว่ย HiCar ด้วย เชื่อมต่อกับ Android Auto Apple CarPlay นะครับซึ่งอย่างที่เราเห็นนะวันนี้ โอ เอส ในรถยนต์นะส่วนใหญ่ไปจับกับ เอ ไอ นะอย่างเจ้าตัว DeepSeek ครับทำให้รถเนี่ยมันสามารถตัดสินใจนะว่าตอนนี้เราต้องการแบบไหนต้องการให้เปิดแอร์กี่องศาเปิดอะไรอัตโนมัติบ้าง นี่คือความฉลาดของตัวรถที่เอามาใช้ใน IM Motor หรือเรียกว่า เอ ไอ โอ เอส